สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยวันนี้จะพามาดูผัง ธรรมาธิปไตยว่าอยู่ ตำแหน่งไหน ในเวทีการเมืองนะฮะ ธรรมาธิปไตยนี้คือระบอบปกครองใหม่นะฮะ ของประเทศไทยที่จะประกาศต่อเวทีโลก นะ เรามาดูว่าธรรมาธิปไตยเนี่ย อ่าอยู่ ตำแหน่งไหนก่อนจะรู้ตำแหน่งก็ต้อง ดูสีดำเส้นสีดำก่อนมันเป็นพื้นฐานน่ะ มันเป็นฐานที่ตั้งอยู่ นะฮะ ในเนี้ย มีอัตตาธิปไตย ฝั่งนี้ โลกาธิปไตย ข้างบนคือธรรมาธิปไตยซึ่งพระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้สามแนวทางนะ ซึ่งได้แนะนำพระเจ้าอาชาติศัตรูนะ อ่าต้องการปกครอง แบบดีทำอย่างไรแบบไม่ดีเป็นอย่างไรนะพระพุทธเจ้าก็ได้แนะนำแล้ว มันจะมีการปกครองอยู่สามรูปแบบ อัตตาธิปไตย โลกาธิปไตย ธรรมาธิปไตยนะ ถ้าอัตตาธิปไตยเนี่ย มันคือ อัตตาคือตัวตนอ่ะก็คือเผด็จการมาคุมรัฐนั่นเอง จะมีบุคคลหนึ่งมาคุมรัฐ หรือเป็นหมู่คณะก็ได้มาคุมรัฐนะ และที่นี่มันก็จะมีรัฐธรรมนูญผลิตรัฐธรรมนูญออกมาแล้วก็มีพรรคการเมืองมีการเลือกตั้ง อันนี้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้อยู่ ทีนี้มาดู โลกาธิปไตยโลกาธิปไตยนี่เป็นเรื่องของนายทุนคุมรัฐ จะสังเกตว่า ไม่ว่าจะเป็นโลกาธิปไตยหรืออัตตาธิปไตยเนี่ย มันจะมีผู้คุมรัฐก็คืออันนี้เป็นเผด็จการเป็นบุคคลเป็นอัตตาตัวตนนะ อันนี้เป็นนายทุน คุมรัฐ อันนี้บุคคล คุมรัฐ แต่ธรรมาธิปไตยเนี่ย ประชาชนคุมรัฐเอง อันนี้ความต่างนะฮะประชาชนเนี่ยจะคุมรัฐเองนะและประชาชนเป็นตัวรัฐเองด้วยนะอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือความต่างของระบอบปกครองนะ ทีนี้ระบอบที่เราเป็นอยู่เราใช้อยู่เนี่ยประเทศไทยเป็นอันนี้กับอันนี้ สองอันนี้ผสมกัน นะ ผสมกันคือมันก็เลยกลายเป็นอะไรเป็นเดรัจฉานธิปไตยทำไมจึงเป็นเดรัจฉานก็เพราะว่าอัตตาธิปไตยก็เปรียบเสมือนเสือนั่นเองเป็น dictator นะเปรียบเสมือนเสือนะ ฝั่งนี้ก็เปรียบเสมือนจระเข้ capitalism เนี่ยเปรียบเหมือนเป็นจระเข้นะ เรื่องตรงนี้ก็จะมีรัฐธรรมนูญ มีพรรคมีการเลือกตั้งเหมือนกันนะแต่มันคุมโดยนายทุน เป็น capitalism นั่นเองคือคนรวยผูกขาดอ่ะ คนจนกระจายรวยกระจุกจนกระจายคือเนี่ย นะบวกกับไอ้นี่ เสริมกันหนุนกันมันจึงเป็นพวกเดียวกันจึงเป็นฐาน ที่โลกทั้งใบเป็นอยู่ อันเนี้ยที่นี่เรียกว่าเดรัจฉานธิปไตยนั่นเองนะ อ่ามันเป็นอำนาจธิปไตยที่โดยจิตวิญญาณเป็นเดรัจฉานนะ ทั้งอัตตาธิปไตยทั้งโลกาธิปไตยนะ ไม่ได้มีจิตวิญญาณเป็นมนุษย์เป็นเดรัจฉานนะฮะ ซึ่งโลกทั้งใบเนี่ยปกครองอยู่ระดับนี้เนี่ยโลกทั้งใบอยู่สองอันนี้ นะ จึงมีอะไรจึงมีสงครามมีความจนมีความเหลื่อมล้ำแล้วเหลื่อมล้ำนี่เห็นก็ชัดเจนเลยความจนก็ยิ่งชัดสงครามก็โอ้โหเราเห็นกันอยู่แล้วโลกทั้งใบนะ อันเนี้ยเรียกว่าเดรัจฉานธิปไตยในสีดำเนี่ยนะ เมื่อเราเข้าใจว่าอ๋อเป็นแบบนี้ เราหนีเสือ มาทางนี้ก็ปะจระเข้เราไม่อยากเจอจระเข้แล้วก็ขยับมาตรงกลางๆหน่อยก็ไม่อยากไปเจอเสือแล้วก็ต้องอยู่ตรงกลางเนี้ยพออยู่ตรงกลางเนี่ย เรามองขึ้นไปเราจะพบอะไรธรรมาธิปไตยครับอันนี้แหละครับ ธรรมาธิปไตยก็จะมีโครงสร้างแบบนี้ระดับชั้นอย่างนี้คือเริ่มแรกจะเป็นอนุบาลธิปไตยก่อน คือเป็นอำนาจธิปไตยที่สั่งการไม่เป็นก็เหมือนเด็กอนุบาลสั่งอะไรไม่เป็นไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเด็กยังยังอนุบาลอะนะ อันนี้คือจำนวนประชากรสมมติประเทศไทยมีเจ็ดสิบล้านคนก็คือนี่แหละเรียกว่าอนุบาลธิปไตยมีเจ็ดสิบล้านคน แต่ถ้าเกิดเป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้ปกครองชาติได้เองเนี่ยก็เรียกว่าเป็น Sodabaan_Tippatai อันนี้แหละครับคืองานผมที่จะมา เปลี่ยนคนไทยที่เป็นอนุบาลธิปไตยอยู่ขนาดนี้นะให้กลายเป็น Sodabaan_Tippatai เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองประเทศเองละนะอันเนี้ย นะครับ อันนี้มีห้าสิบสองล้านคนก็คือผู้มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเนี่ยนั่นแหละ ที่นี่ต้องอัปเดตผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งให้เป็น Sodabaan_Tippatai ทั้งประเทศเลย แต่ถ้าเผื่อว่าอยากจะเข้มข้นสูงกว่านี้ท่านก็เลื่อนชั้นขึ้นมานะฮะ เป็นสกทาคามีธิปไตยนะครับ อันนี้เมื่อท่านสีสีเหลืองนี่เป็น Sodabaan_Tippatai คือเป็นคนไทยตัวจริงนั่นเอง นะเป็นผู้อิสระอย่างยอดเยี่ยมอิสระยิ่งใหญ่อิสระยิ่งยงคนไทยตัวจริงอ่ะไทยยอยักษ์นะหมายถึงอิสระไทยนี่แปลว่า สลายทหารแปลว่าอิสระ เติมยอยักษ์ก็ไปเป็นอิสระอย่างยอดเยี่ยมอิสระยิ่งใหญ่อิสระยิ่งยงอิสระทั้งสามที่ใครปกครองไม่ได้คนไทยต้องปกครองตัวเองและนี่คือคนไทยตัวจริงคือต้องปกครองตัวเองฮะจำไว้นะท่านที่ เป็นคนไทยตัวจริงหรือไม่จริงก็ดูที่ว่าท่านมี จิตวิญญาณหรือเจตจำนงอ่ะจะปกครองตนเองไหมล่ะถ้ามีจิตวิญญาณจะปกครองตนเองนั่นแหละคนไทยตัวจริงนะ เสร็จแล้วก็ มาสูงไปอีกก็เป็นสกทาคามีธิปไตยหรือสกิทาคามีธิปไตยก็แล้วแต่นะเป็นผู้ไม่กลับอันนี้เป็นผู้ไม่กลับไม่กลับไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญเอง แต่จะไปใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ซึ่งเป็นลัทธิของครอบครัวท่านเองอะนะเป็นครอบครัวของท่านนะฮะอ่าลัทธิเนี่ย ท่านไม่ไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญละทุกวันเราอยู่ภายใต้ลัทธิรัฐธรรมนูญไงแต่ต่อไปนี้ จะมีลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจมาให้ท่านใช้แต่ท่านก็ ไปยืนยันตัวตนได้ว่าได้เข้า อยู่ในลัทธิแล้วสมัครแล้วนะท่านก็ต้องไปแสดงตัวแสดงตนสมัคร เมื่อท่าน สมัครเป็นสกิทาคามีธิปไตยทุกๆตำบลนะอันเนี้ยทุกตำบล ตำบลนั้นจะมีสองร้อยสามสิบคน ก็เท่ากับเป็นข้าราชการของระบอบธรรมาธิปไตยนั่นเองนะเป็นข้าราชการของระบอบใหม่นะ ข้าราชการของประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยเป็นข้าราชการที่อยู่ในลัทธิ รัฐธรรมนูญ แต่ข้าราชการที่เป็นสกิทาคามิธิปไตยเนี่ยอยู่อ่าอยู่ในระบอบ อยู่ในลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในลัทธิรัฐธรรมนูญนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นท่านก็สมัครเข้ามาเป็นสกิทาคามิธิปไตย สองร้อยสามสิบคนนะ สองร้อยสามสิบคน เนี่ยสองร้อยสามสิบคนนะก็คือข้าราชการ ของระบอบธรรมาธิปไตยประจำแต่ละตำบลมีสองร้อยสามสิบคนอันนี้เรียกว่าสกิทาคามิธิปไตยนั่นเอง ต่อไปสูงกว่านั้นขึ้นไปอีกก็เป็นอนาคามิธิปไตยมีแค่สองร้อยสามสิบคน มีแค่นะสองร้อยสามสิบคนแล้วแบ่งเป็นสิบทีมทีมละยี่สิบสามคนนั่นเอง แล้วสิบทีมเนี่ย มีฐานะเป็นเป็นคณะรัฐาธิปัตย์นั่นเองเพราะจะได้อำนาจสามดุลนะได้อำนาจสามดุลเนี่ยจากประชาชนนั่นเองประชาชนจะมอบให้ จึงเป็นสิบทีมหรือคณะรัฐาธิปัตย์นั่นเอง สิบทีมมาเรียงร้อยกันจะเรียกว่าขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ขบวนกู้ชาติพระสองนี่แหละจะทำรื้อล้างประเทศไทยได้เพราะ มีสามดุลนั่นเองเพราะเป็นคณะรัฐาธิปัตย์มีสามดุลจึงรื้อล้างและสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจใหม่ได้อันนี้คืออนาคามีธิปไตยขอเชิญครับ ท่านที่เป็น ฟูอินเซอร์ท่านที่จับได้ไล่ทันท่านที่เป็นคนเก่งคนฉลาด ท่านที่เป็นแกนนำทั้งหลายนะ ท่านต่อสู้ยังไงประเทศมันก็ไม่เปลี่ยนหรอกครับต้องขอเชิญท่านมาที่นี่ท่านที่ต้องการจะรื้อล้างประเทศไทยและสร้างประเทศไทยใหม่ต้องมา สมัครเลยฮะเป็นอนาคามีธิปไตยมีเพียงสองร้อยสามสิบคนนะครับต้องรีบมานะครับ มาสิบทีมแล้วท่านจะได้ อำนาจสามดุลก็กลายเป็นรัฐาคณะรัฐาธิปัตย์นั่นเองนะขอเชิญนะครับ ที่นี่จึงจะแก้ปัญหาประเทศได้ที่ท่านจับได้ไล่ทันเป็นแกนนำทั้งหลายเชิญม็อบม็อบทั้งหลายต่อสู้อะไรทั้งหลายเนี่ยหรือตั้งพงตั้งพรรค ท่านทำไปไม่เกิดประโยชน์หรอกครับแก้ปัญหาประเทศไม่ได้เพราะท่านไม่มีอำนาจสามดุล ปัญหาคือท่านไม่มีอำนาจสามดุล ถ้าต้องมาเอาที่นี่ต้องมาสมัครเป็นอนาคามีธิปไตยจึงจะได้สามดุล มีเพียงสองร้อยสามสิบคน นะก็มีสิบทีมแต่ละทีมดูแลสี่กระทรวงจึงจะรื้อล้างประเทศไทยได้แล้วก็สร้างประเทศไทยใหม่นั่นเองต้องมาเอาอำนาจสามดุลนะครับเพราะฉะนั้นรีบมาด่วนนะครับแกนนำทั้งหลายนะครับและคนเก่งคนฉลาดทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นแกนนำนะครับ ใครก็ได้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญด้านใดด้านหนึ่งหรือเห็นการไกลของประเทศไทยนะ แล้วก็ รู้ว่าอะไรมันควรมีประเทศไทยควรมีอะไรควรได้อะไรไม่ควรเสียอะไรท่านต้องรีบมาสมัครเลยมามาสมัครเป็นอนาคามีธิปไตยเพื่อสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจนั่นเองต้องรีบมาครับมาใช้อำนาจสามดุล ท่านอย่าไปอยู่เฉยแล้วไปทำเป็นคลิปออกมาว่าจับได้ไล่ทัน มันก็แค่จับได้ไล่ทันมันไม่เกิดประโยชน์และแก้ปัญหาประเทศไม่ได้ เพราะท่านต้องมาที่นี่มาเป็นอนาคามีธิปไตยเท่านั้นมีทางเดียวนะมีทางเดียวที่จะทิ้งประเทศไทยปัจจุบันและสร้างประเทศไทยใหม่คุณต้องมาเอาอำนาจสามดุลเท่านั้นเอง นะ พรรคการเมืองเหมือนกันคุณไม่ต้องไปตั้งพรรคหรอกครับโดยเฉพาะพรรคประชาชนผมพูดตรงๆไปเลยอย่างเงี้ยนะเอ่ยชื่อไปเลยพรรคประชาชน คุณไม่ต้องไปตั้งหรอกพรรคประชาชนคุณมาที่นี่มาอนาคาธิปไตยเนี่ยคุณได้สามดุล คุณเป็นพรรคประชาชนเราเมื่อไหร่คุณจะได้สักหนึ่งดุลอ่ะ กว่าจะได้หนึ่งดุลกว่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะพรรคคุณจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหมเออท่านไปไปพิจารณากันเอาเองนะไอ้พรรคอ่ะพรรคประชาชนอ่ะ ว่าพรรคเนี่ยจะได้เป็นนายกไหมมีใครเป็นนายกไหมแล้วถ้าเป็นนายกได้กี่ดุลก็ได้ดุลเดียวแล้วคุณไปทำไมตรงนั้นอ่ะ คุณไปผิดที่ผิดทางคุณต้องมาที่นี่มาเอาสามดุลเข้าใจหรือยังพรรคประชาชนมาที่นี่มาใช้พรรคที่นี่ก็เป็นพรรคเหมือนกันลัทธิครอบครัวไทยมนาจจะสร้างพรรคขึ้นมาเรียกว่าพรรค บ้านมหาอำนาจนะบ้านมหาอำนาจแล้วบ้านนั้นมีประชาชนอยู่นั้นเรียบร้อยแล้วมาที่นี่ดีกว่านะขอเชิญนะครับ ส่วนอรหันธิปไตยมีคนเดียวสังเกตไหมฮะอรหันธิปไตยมีคนเดียว อันนี้อนาคามีมีสองร้อยสามสิบคน สกทาคามีมีทุกๆตำบลสองร้อยสามสิบคนนะ ส่วน Sodabaan_Tippatai มีห้าสิบสองล้านคน ส่วนอนุบาลธิปไตยมีตั้งเจ็ดสิบล้านคนนะ อันนี้คือฐาน ฐานที่ท่านจะขึ้นไปสู่ ในระดับสูงแล้วก็ใช้ระบอบธรรมาธิปไตยเนี่ย อันนี้คือโครงสร้างของมันนะ ทีนี้ ที่นี่ต้องการสี่สิบล้านเสียงโหวตนะ ที่จากประชาชนอ่ะเนี่ยสี่สิบล้านเสียงเนี่ยแหละสี่สิบล้านเสียงเนี่ยแหละประชาชนจะสถาปนานะสี่สิบล้านเสียงเนี่ย ส่งมามันก็คือสามดุลนั่นเองนะ สามดุลน่ะสี่สิบล้านใบอ่ะอำนาจสามดุลจากบัตรประชาชนบัตรประชาชนแต่ละใบมีอำนาจสามดุลอยู่ในนั้น นะแกนนำทั้งหลายก็มีเหมือนกันแต่มีใบเดียวมาที่นี่ได้ถึงสี่สิบล้านใบ นะที่นี่จะสะสมไปเรื่อยๆ นะ สะสมไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบสี่สิบล้านใบนั่นแหละครับนะก็นำไปประกาศ ที่รัฐสภาแล้วท่านก็จะได้เป็นประมุขนะประชาชนทุกคนนะ เป็นประมุขฝ่ายปกครองเลยนะประชาชนทุกคนนะไม่ใช่แกนนำนะ อ่าแกนนำเป็นอนาคามิธิปไตย แต่ประชาชนเป็นประมุขฝ่ายปกครองนะ แต่ตอนแรกเนี่ยอนาคามิธิปไตยจะ รันรันรันงานก่อนหรือล้างประเทศไทยก่อนสองปีสองปีปีที่สามเนี่ยประชาชนจึงจะเป็นประมุขฝ่ายปกครองคือให้อนาคามิธิปไตยไปลุยก่อนลุยรื้อล้างประเทศไทยแล้วก็สร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจนั่นเอง นะตอนนี้เราต้องประกาศตัวเป็นชาติมหาอำนาจนะอย่าอย่าอยู่เป็นประเทศไทยปกติอย่าคิดเป็นทำเป็นตัวเป็นกลางเข้าข้างนั่นนิดเข้าข้างนี่หน่อยเหมือนอย่าง ใช้นโยบายแบบรอห้าไม่ได้นะครับหมดยุคแล้วนะครับขอแจ้งให้ทราบขอเตือนให้ทราบอย่าไปใช้แบบรอห้ามันคนละยุคกันอ่ะยุคนั้นเหมาะสำหรับรอห้ายุคนี้ท่านต้องประกาศตัวประกาศตนเป็นชาติมหาอำนาจเพราะบอกชาวโลกไปเลยประเทศไทยมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจลิขิตเรามีแล้วเราก็เป็นไปตามลิขิตมาตลอด บัดนี้ถึงเวลาที่ประเทศไทยจะต้องประกาศตัวเป็นชาติมหาอำนาจ เบอร์สามของโลกเบอร์สามนะฮะต้องประกาศไปเลยเบอร์สามนี่จะเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรมนั่นเอง ไม่มีอาวุธหนัก และเป็นทางเลือกของโลกโลกตอนนี้ต้องการเบอร์สามต้องการทางเลือกใหม่ก็คือประเทศไทยนั่นเองเราประกาศเป็นชาติมหาอำนาจและสันติธรรมในโลกทั้งใบจะ ยินดีปรีดา นะสรรเสริญแซ่ซ้องนะให้เกียรติให้ความเคารพนะเพราะโอ้โหเป็นทางเลือกใหม่ของโลก เออเพราะเราจะเน้นเรื่องความเป็นมนุษย์ เน้นเรื่องจิตวิญญาณ เน้นเรื่องอาหารการกินนะเน้นเรื่องวัฒนธรรมนะ เน้นเน้นเรื่องไอ้ไลฟ์สไตล์นะไม่ไม่ได้เน้นเรื่องอาวุธเลยนะ แล้วมีระบบการค้งการค้าแบบใหม่ที่มันมาแทน ไอ้ระบบ ของไอ้เนี่ยทุนนิยมเนี่ยได้เลยมาแทน capitalism เพราะที่นี่มีอันใหม่มาแทน capitalism เรียกว่าพอเพียงจิซึม นี่คือเรื่องใหญ่ของโลกนะครับโลกต้องไปอยู่ภายใต้ capitalism นะโลกต้องไปอยู่ภายใต้ capitalism โดยมี อัตตาธิปไตยเผด็จการนะ เอออด้วยหนุนด้วยควบคุมด้วยอ่า capitalism นี่ใหญ่คุมคุมโลกอยู่แต่ของผมเนี่ยประเทศไทยจะประกาศนะ ประกาศพอเพียงจิตซึมนะเรียกว่าเป็นระบบการค้า ทุนสมมาตรนั่นเองไม่ใช่ทุนนิยมนะฮะอันนี้ทุนนิยม อันนี้ของผมนี่ทุนสมมาตรเรียกว่าพอเพียงจิตซึมหรือการค้าพอเพียงเชิงรุกเสถียรนั่นเอง เป็นการค้าแบบพอเพียงเชิงรุกเสถียรนะไม่ใช่พอเพียงเฉยๆนะพอเพียงเชิงรุกและเสถียรด้วยนะเสถียรถาวรเลยนั่นแหละ มันจึงเป็น มั่นคง เอาละนี่คือภาพ ที่อธิบายคำว่าธรรมาธิปไตย มาได้อย่างไรมามาเนื่องจาก ประชาชนไม่อยากไปเจอจระเข้แล้วก็หนีห่างจระเข้มาสักครึ่งหนึ่งก็ไม่อยากไปเจอเสือใช่ไหมก็เลยอยู่ตรงครึ่งไอ้ตรงครึ่งนี้แหละมองไปข้างบนท่านจะพบธรรมาธิปไตยนั่นแหละครับ ทีนี้โครงสร้างมันก็เป็นแบบนี้ รายละเอียดไปดูข้างในอีกทีจะอธิบายอีกทีนะแต่ละอันจะอธิบายว่าอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นยังไงไปอธิบายอีกทีท่านจะเข้าใจแล้วมันสัมพันธ์กันยังไงทำงานไงไปอธิบายไปดูทีแต่อันนี้ให้เห็นภาพรวมก่อน ว่าธรรมาธิปไตยที่ประเทศไทยจะประกาศใช้เนี่ย นะ อ่า ในหลังหลังวันอาสาฬบูชาไปแล้วเนี่ยก็จะมาประกาศละให้ประเทศไทยใช้ธรรมาธิปไตยได้แล้ว ประกาศต่อเวทีโลกเลยนะ เพราะนี่เราจะทำการเมืองโลกลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ย เป็นลัทธิที่ทำการเมืองโลกนะฮะ ด้วยนโยบายสี่พี่หลักไทยนะ ที่นี่ไม่มาเล่นการเมืองน้ำเน่านะดังนั้นแกนนำทั้งหลายพรรคการเมืองทั้งหลายที่ทำอยู่เนี่ย คุณเลิกได้เลยคุณไม่ต้องไปใช้ไปทำแล้ว คุณมาที่นี่ มาติดธงลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเลยนะประกาศเพราะที่นี่ทำการเมืองโลกเลยทำการเมืองโลกแล้วไอ้การเมืองประเทศไทยมันจะหายไปเองโดยปริยายมันหายไปเองนะฮะโดยปริยายหายได้อย่างไรไปดูรายละเอียดข้างใน เอาละมาดูว่าลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจก็มีหลักปฏิบัติอย่างไร ลัทธิต้องมีหลักปฏิบัติถูกไหมฮะ ที่นี่เหมือนกันลัทธินะในยุค เอ ไอ เนี่ยเราต้องใช้ด่วนเลยนะลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจต้องประกาศใช้ด่วนซึ่งมีหลักปฏิบัตินะฮะ อ๋อเดี๋ยวผมจะอธิบายหลักปฏิบัติอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ แต่อธิบายตรงนี้ก่อนว่าทำไมเราต้องด่วนก็คือตอนนี้ต้องด่วนเลยนะฮะสี่ข้อนี้ต้องด่วนเลยหนึ่งทุกบ้านเลขที่บ้านนะ ที่มีผู้อยู่อาศัยเนี่ยให้ผู้อยู่อาศัยในบ้านต้องประกาศจุดยืนนะทำ บ้านเนี่ยให้เป็นสภาชั้นสูง เพื่อทำการเมืองโลกเนี่ยนะ นะบ้านทุกบ้านที่มีเลขที่บ้านนะ แล้วมีผู้อยู่อาศัยอ่ะ ทุกคนในนั้นต้องประกาศจุดยืนตัวเองนะด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนงประกาศจุดยืน นะแล้วจะทำให้บ้านของท่านอ่ะเป็นสภาชั้นสูง แล้วก็ต้องติดธงนะธงของลัทธิให้รู้ว่าอ๋อบ้านนี้ บ้านนี้กำลังจะเป็นสภาชั้นสูงแล้วเขากำลังอัปเดตบ้านอยู่อ่าให้คนในบ้านกำลัง กำลังอัปเดตตัวเองด้วยนะ สอง ทุกสมุดทะเบียนบ้าน ทุกสมุดทะเบียนบ้านนะที่มีเลขที่บ้านเนี่ย นะแล้วก็มีชื่อผู้ มีลูกบ้านอยู่นั่นนะนะทุกคนน่าจะต้องบรรลุจะต้อง จะต้องอดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์เพื่อบรรลุเป็น Sodabaan_Tippatai นั่นเองนะอันเนี้ย ต้องบรรลุเป็น Sodabaan_Tippatai เนี่ยท่านต้อง ต้องดูคลิปวิดีโอเพื่อจะบรรลุเป็น Sodabaan_Tippatai จะเป็น เป็นไทยอิสระยอดเยี่ยมเป็นคนไทยตัวจริงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้ปกครองตัวเองเป็นผู้รู้นี่คือท่านไม่หลงทางอีกแล้วนะทุกวันนี้คนประเทศไทยหลงทางกันอยู่นะเป็นผู้ไม่รู้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ในเรื่องการใช้อำนาจอธิปไตย นะและไม่รู้เรื่องของธรรมาธิปไตยด้วยเพราะนั้นขอเชิญ ทุกบ้านที่มีสมุดในบ้านต้องแจ้งลูกบ้านนะลูกบ้านนะให้ศึกษานะดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยก็จะเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai นั่นเอง เมื่อเกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai แล้วต้องแจ้งวัดนะครับ ไปทำพิธี นะฮะปฏิญาณตนที่วัดนะ ที่เป็น Sodabaan_Tippatai ต้องไปปฏิญาณตนที่วัด เหมือนไปบวชอ่ะเออเป็นโสดาบันต้องไปบวชอ่ะเออเหมือนกัน เป็นพิธีกรรมแบบบวชแต่แบบย่อใช้เวลาห้าไม่เกินไม่ถึงสิบนาทีหรอกใช้เวลาห้านาทีอ่ะเออแต่แต่ละคน นะแต่ต้องไปแจ้งที่วัดนะเพราะวัดเขาจะ เก็บหลักฐานของท่านเก็บใบแสดงเจตจำนงอ่ะว่าท่านต้องส่งใบแสดงเจตจำนงนะแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ ถ่ายคลิปวิดีโอเป็นการ ปฏิญาณตนนะในวัดจริง แล้วก็ ใบนั้นก็จะเก็บไว้ที่วัดเป็นหลักฐานอันเนี้ยสมุดทะเบียนบ้านซึ่งสมุดทะเบียนบ้านเนี่ยมันจะมีปกอ่ะไอ้เล่มสีน้ำเงินเข้มอ่ะ พอท่านเปิดมาปกหน้าแรกเลยปกแข็งนะเปิดมาปุ๊บท่านจะเจอตัวหนังสือสีแดงเขาเขียนไว้ในสมุดทะเบียนบ้าน ว่าเป็นกฎหมายนะว่าเจ้าบ้านจะต้องไปแจ้งนะใครเกิดใครตายใครย้ายเขาออกต้องแจ้ง อันนี้เป็นการเกิดนะ คนเกิดเนี่ย เกิดทางรูปธรรมมันมีตัวไงที่ร้องแวะแวะเป็นเด็กมาเกิดใหม่อันต้องไปแจ้งภายในสิบห้าวันถูกไหม